สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นสงกรานต์ที่ Chocolate Ville กัน ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันครับ
โอ้ยแถมปืนฉีดน้ำให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้
มาเล่นสงกรานต์ที่เนี่ย น้องๆที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบเข้าฟรีนะ ส่วนผู้ใหญ่ที่เสียค่าผ่านประตูนั้นน่ะ ก็เอาบัตรมาเป็นส่วนลดค่าอาหารได้ด้วยนะครับ แถมช่วงเทศกาลเนี่ย ได้ปืนฉีดน้ำฟรีมาสองกระบอกด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราให้น้องดีเทล พาไปเดินดูบริเวณรอบๆ สถานที่ที่เขาจัดเล่นน้ำสงกรานต์กันครับ ส่วนสถานที่เนี่ยเขาจัดเล่นน้ำประมาณช่วงสี่โมงเย็นน่ะ แต่ที่เราเห็นเนี่ยเรามาก่อนเวลา เรามา survey ดูกันก่อนครับ ว่าที่เนี่ยมีอะไรให้น้องดีเทลเล่นบ้างนะ ลืมบอกไปครับ ที่เนี่ยเราสามารถนำปืนฉีดน้ำตัวเองเข้ามาเล่นได้ด้วยนะ และที่นี่ยังมีจุดบริการให้เราได้เติมน้ำฟรีด้วยนะ เป็นไงล่ะครับ บรรยากาศน่าเล่นใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดภาพไปเล่นน้ำกับดีเทลกันเลย
<laughs> ยิงมาได้ยิงมาได้ <laughs> เอาไปไป เขาถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดตรงนี้ถอดข้างฟ้า ไปเฮ้ยกระปีบาร่าเดียวกระปีบาร่าเขายิงได้ไหม <laughs> มีกระปีบาร่าด้วยอ่ะ ดูดิ กระปีบาร่าเล่นน้ำ ฮะเอาไปดิไปเลย ยิงเลย ดีจ้า <laughs> ไปดิไปได้เปียกเลยไม่เป็นไรเปียกเลย เอาเสื้อมาเปลี่ยน อ่ายิงไปอยากยิง โอ้ <laughs> ดูพี่เขาเล่นอยู่นะ เอาไป เนี่ยยิงพี่เขาเลยนี่ นี่นี่นี่เอ้ เอ้ อ่ะ เนี่ยยิงยิงน้องได้นี่ <laughs> เอาเลยเอาเลย <laughs> เอายิงเลยยิงตู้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 เลย <laughs> ยิงตู้เลยยิงตู้เลย <laughs> เอายิงตู้เลย <laughs> จ้าไปไป ยิงตู้เลย อ่า อ้า <laughs> อ้า อ้า ไป ยิงตู้เลยเร็ว ยิงตู้เลย ยิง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  <laughs> เอานะยิงยิงเลยยิงเลย <laughs> ไม่เป็นไรลูกเสื้อมาเปลี่ยน ไปไป เดินดูนู้นไหม ไป <laughs> น้ำหมดยัง น้ำหมดยัง ยังไม่หมดเหรอไหวป่ะ เอาไหวไป ไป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  ยิงเลยเอาได้ลูกเปียกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปลี่ยน ไป เล่นได้ <laughs> เย็นไหม เย็นไหม <laughs> อ่านั่งเลยนั่งได้ <laughs> เฮ้ย <laughs> นู่นไปเล่นนู่นได้นู่น มีสไลเดอร์ตรงนู้นนู่นเล่นลองเล่นดูไหม ลุยไปเลย เอาไป ไปเลยไปเลย เอาจะห่วงยางก็ได้ลูกไม่จมน้ำตื้น <laughs> ไป ไปผ่านน้ำไปเลย ไปเลยไปเลย ไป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  <laughs> ยิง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 เอาไปไปไปเล่นสไลเดอร์นู้นมาล่ะ เอาเลย <laughs> เอาไป ลงไปเล่นในบ่อปะล่ะ ลงไปเล่นในบ่อนี้ปะล่ะเล่นกับเพื่อนปะล่ะ เล่นได้น่ะ ตัวเปียกแล้ว <laughs> ไป น้ำหมดแล้วไปเติมน้ำก่อนนะ เฮ้ยยิงเออเพื่อนยิงมาแล้วยิง ยิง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  ไป เติมน้ำไหม อ่ะไปเติมน้ำกัน โอเคพอแล้ว เอาเติมให้นะ ไป ลุยได้ลุยต่อ นี่ลงมาเล่นนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวนี่น้ำนี่เล่นได้หมดเลยบ่อ ลงได้น่ะง่ายยิงเพื่อนเลย ไอ้เพื่อนยิงปลาแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวนะเพื่อนยิงเพื่อนยิง <laughs> เอาเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงแล้วล่ะเล่นไหม ลงได้นะไม่ลงไปเล่นนู่นได้บ่อใหญ่ก็มีลูก อ่า <laughs> โอ้ ไปเล่นนู่นไหมเล่นบ่อใหญ่เปล่า อยู่เส้นนี้ ไปลองไปเดินดูนู่นอ่ะ ไปเดินดูบ่อใหญ่ไหม ไป เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนชุดกัน ไม่ยิงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเทลดูเลยน้ำมันตกลงมาจากข้างบนอ่ะเห็นนะ นู่นอ่ะ น่านะ เดี๋ยว เดี๋ยว เธอไปยืนตรงนั้นดิ ลองไปเล่นข้างในไหมนี่เข้าได้ ปลาตัวใหญ่หลกไม่เป็นไรเลยเธอเข้าไป เข้าไปเลยลุยเลย เทลด้วยเทลเหลือน้ำข้างบนมันหล่นลงมานู่นน่ะ หล่นลงมาแล้วเทลน้ำ โอ้ย โอ้ เร็วเร็ว ยิงเลยยิงเลย เลื่อนเลยนี่ ยิงเลยไต่ไปไต่มาเลยไต่ไปไต่มาเลย <laughs> เอาเลยยิงเลย <laughs> อ่ายิงเลยสนุกไหม <laughs> โดนยิงโดนยิงเอาปืนเร็ว เอายิงสู้ไป เดี๋ยวพี่หมี คุณ เขาข้าดอกกุหลาบอยู่ น้ำตกลงมาใช่ไหม <laughs> ไปไปดูนู้นไปดูนู้นกัน เดินไปเดินไปนู่น เดินไปเลย ไปไปเลยไปนู่นไปไหน จะเล่นนี่เหรอ จะเล่นปืนใหญ่นี่เหรอ <laughs> ไปฉีดหน้าพี่เขาเหรอไอ้ฉีดหน้าพี่เขาเหรอฮะ อ่ะใหม่ดิฉีดใหม่ดิ <laughs> ไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นดีกว่าไป ดูฝั่งนู้นมีอะไรมั่ง ไปไปไปโอ้เดินไปเลย พี่พี่เอาแกล้งป้า อ่าไปไหน เฮ้ยโดนลม เธอไปยืนตรงกลางนั่นเลยโอ้ ไปดิ
ว่าเวลาเดินไปไหนบอกมาม่าสิมาม่า
โอ้ยเห็นไหมเห็นน้ำตกลงมาไหม <laughs> โอ้ ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้หยิบขึ้นมาเด็หยิบขึ้นมา <laughs> อ่า <laughs> อ้าวโดนพี่เขาแกล้ง <laughs> อ่า โอ้ เทลไปเล่นสไลเดอร์เปล่าเทล เทลไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นเปล่า ไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นเปล่า ใช่ปะ หรือเข้ามาในนี้ก็ในนี้ไม่มีน้ำอ่ะมันรั่วมันเลยไม่มีน้ำ เทลไปลองดูสไลเดอร์ตรงนู้นมานู่นนู่นนู่นไปลื่นลงมามา ลื่นมาเร็ว เร็ว ไหลลงมาเลยไหลลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย <laughs>
เทล เทล วันนี้สนุกไหมลูก บอกลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว สนุกใช่ไหม
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องดีเทลคิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย